เปิดโฉมนางงามจักรวาลอาภัสราในวันแม่ปีนี้ปังมาก เจ็ดสิบหก ปียังปัง เจ็ดสิบหก ปียังปังมงกุฎนางงามจักรวาลคนแรกของประเทศไทยสำหรับปุ๊กอาภัสราหงสกุล ที่ล่าสุดลูกชายอย่างป๊อกภัสสรกรได้พาภรรยาอย่างมาร์กี้ราศีและลูกๆน้องมีก้ามีย่าไปไหว้คุณย่าเนื่องในวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาที่ผ่านมา หนุ่มป๊อกลงภาพแคปชั่นว่าสุขสันต์วันแม่ครับ ท่ามกลางคอมเมนต์ของชาวเน็ตที่เข้ามาชมภาพความน่ารักของครอบครัวนี้ รวมทั้งชมความสวยของคุณย่าปุ๊กกันใหญ่เช่น คุณย่าปุ๊กงดงามที่สุดในจักรวาลเลยค่ะ ยังสวยไม่เปลี่ยนเลยนะคะ คุณย่าสวย สองพัน ปี และสวยสง่าเกินคำบรรยายค่ะคุณย่าปุ๊ก และหลานของย่าก็น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นต้น